คลิปนี้ค่ะ เราจะมาตัดโลบิเวียลงจากตอกราฟกันค่ะ จะมีวิธีอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คือโลบิเวียแคคตัสที่อยู่บนตอกราฟค่ะ เดี๋ยวนกก็จะเด็ดหน่อมาก่อน เพราะว่าหน่อที่โตสักนิดนึงเนี่ยเราสามารถที่จะชำเพิ่มจำนวนได้อีกนะคะ หน่อเล็กๆก็ให้แม่เขาเลี้ยงไว้ก่อน ตัด ให้สูงกว่าตอสักนิดนึงค่ะ ในกรณีที่หัวไม้ยาวนะคะ เราสามารถที่จะตัดแบบนี้ได้เลย ถ้าสังเกตเห็นว่าส่วนที่มีแกนตอเป็นสีน้ำตาล ก็ให้ปาดออกค่ะ ตรงกลางที่เป็นจุดสีน้ำตาลอันนี้เป็นรอยที่ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ น่าจะเริ่มเน่าแล้ว เราก็จะปาดส่วนนี้ออกให้หมดค่ะ ก็จะพบได้บ่อยสำหรับ ไม้กราฟที่ขึ้นตอแบบนี้นะคะ นี่นกจะสะกิดออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เน่านะคะ ต้นนี้ถ้านกไม่ตัดลงเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าส่วนที่เป็นแกนตอข้างในเนี่ยเน่าแล้วนะคะ เขี่ยสีน้ำตาลออกหมดแล้วตรงที่เราเห็นตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีรากงอกออกมาค่ะ สีขาวๆเป็นวงกลมค่ะ เราก็จะชำลงไปเพื่อให้รากจากหัวไม้งอกออกมาเอง จะไม่ใช้รากจากแกนตอเลยค่ะ เพราะว่าเราปาดส่วนที่เป็นแกนตอออกหมดแล้วนะคะ วิธีนี้นกก็จะใช้กับหัวไม้ที่มีทรงยาวนะคะ ถ้าหัวไม้ที่เป็นแบบทรงกลมๆสั้นๆ ไม่แนะนำค่ะ ใช้ได้ทั้งกับโลบิเวียแล้วก็อิชินอปนะคะ นี่ มีหน่อเพื่อชำเพิ่มจำนวนด้วยค่ะ ส่วนที่เน่าเราก็เอาไปทิ้งไกลๆนะคะ นี่คือตอ แล้วก็ส่วนที่เป็นแกนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็หัวไม้ที่เหลืออยู่ อันนี้ส่วนนี้เราจะทิ้งเลยค่ะ ที่เป็นจุดสีน้ำตาลคือเน่าแล้ว ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้แล้วค่ะ จากนี้อย่าเพิ่งชำนะคะ ปล่อยให้แผลแห้งสัก 1-2 อาทิตย์ค่ะ รอบนี้นกจะไม่ได้ทายาเร่งรากนะคะ ก็ปล่อยให้แผลแห้งเองค่ะ เพราะว่า โลบิเวียเนี่ยรากงอกค่อนข้างเร็วนะคะ 2 อาทิตย์ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาชำกันค่ะ หัวไม้ค่อนข้างโตจะใช้กระถางที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงค่ะ นี่นะคะ เผื่อเวลาที่เขาแตกหน่อออกมาเนี่ยจะได้พอดีนะคะ เราก็จะลองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสักประมาณเกือบครึ่งกระถางเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ยังไม่มีรากนั่นเองค่ะ เพื่อให้ข้างล่างเนี่ยโปร่งนะคะ ลดการเกิดการเน่าได้ด้วยนะคะ จากนั้นใส่ดินปลูกลงไปเลย วันนี้เราจะชำเหมือนกับการปลูกปกติเลยนะคะ สิ่งสำคัญคือแผลที่เราปาดหัวไม้เนี่ยต้องรอให้แห้งสนิทนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนชำค่ะ นกเนี่ย2 อาทิตย์ถึงจะมาชำนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจีไปปกติเลยค่ะ นี่นะคะ สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ หรือถ้าใครไม่มีสตาร์เกิลจีนะคะ ก็ใส่เพียงแค่ปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะลงชำเลยค่ะ นี่นะคะ ต้องใส่ถุงมือนิดนึงเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่หนามเนี่ยค่อนข้างจะตำมือค่ะ เราจะปักลงไปให้ตั้งพออยู่นะคะ ไม่ต้องเอาลงไปลึกมาก เดี๋ยวจะเน่าซะก่อนรากจะมานะคะ ที่เหลือก็จะเป็น ชั้นของหินที่ช่วยพยุงลำต้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยดินไม่กระเด็นออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รากยังไม่มีค่ะ ต้องพยุงลำต้นไว้ก่อนนะคะ เคาะๆนิดนึงให้หินเข้าที่นะคะ หินนี้มีประโยชน์นะคะ จริงๆต้องมีค่ะ จากนี้เราสามารถรดน้ำได้ทันทีค่ะ เพราะว่าแผลแห้งสนิทแล้วนะคะ รดอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ช่วยๆแบบนี้พอไม่ต้องรดเยอะนะคะ แล้วเราก็จะไปตั้งวางไว้ในที่ที่รำไร รดน้ำอย่างนี้ทุกๆ3 วันครั้งหนึ่งค่ะ อย่ารดให้ชุ่มมากนะคะ รดเท่าที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ ช่วงนี้ก็อย่าให้ขาดแสงแดด แต่ไม่ควรเป็นแดดจัดเหมือนกับต้นที่มีรากแล้วนะคะ ก็เป็นแดดที่พรางแสงมากกว่าสักนิดนึงค่ะ แต่แดดยาวๆรากก็จะมาเร็ว แล้วก็แข็งแรงเร็วด้วยนะคะ โดยทั่วไปสำหรับโลบิเวีย 1 เดือนเนี่ยรากก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะ สัก 2-3 เดือนเราสามารถที่จะขยับไปเลี้ยงรวมกับต้นปกติได้เลยค่ะ ใครที่อยากตัดลงโลบิเวียนะคะ ก็สามารถนำคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปดูพร้อมกับการทำไปด้วยกันที่บ้านได้เลยค่ะ แล้วพบกับนกและสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ